สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีกการท่าเรือ FC ชนะเชียงรายยูไนเต็ด 5-1 โดยทางด้านการท่าเรือนั้นได้ 5 ประตูครับจากบดินทร์ผาลานาทีที่ 23 ลงซาน่าดูบูย่านาทีที่ 32 และ 46 โนบุรุชิมุระนาทีที่ 56 และพิรดล ฉ่ำรัศมีนาทีที่ 69 ส่วนทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดได้ 1 ประตูครับจากทางด้านของปิยพลบรรเทานาทีที่ 90 จบเกมคู่นี้นะครับการท่าเรือ FC ชนะเชียงรายยูไนเต็ด 5-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 อันดับ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ 2 นัด 6 แต้ม 2 การท่าเรือ FC 2 นัด 6 แต้ม 3 นครราชสีมา 2 นัด 6 แต้ม 4 ประจวบครับ 2 นัด 3 แต้ม 5 BG ปทุม 2 นัด 3 แต้ม 6 นครปฐม 2 นัด 3 แต้ม 7 เมืองทอง 2 นัด 3 แต้ม 8 ลำพูนวอริเออร์ 2 นัด 3 แต้ม 9 แบงคอกยูไนเต็ด 2 นัด 3 แต้ม 10 ระยอง 2 นัด 3 แต้ม 11 เชียงรายยูไนเต็ด 2 นัด 3 แต้ม 12 ราชบุรี FC 2 นัด 1 แต้ม 13 อุทัยธานี 2 นัด 1 แต้ม 14 สุโขทัย 2 นัด 1 แต้ม 15 ขอนแก่นยูไนเต็ด 2 นัด 1 แต้ม และอันดับที่ 16 หนองบัวพิชยะ 2 นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้เสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-1 โดยทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นั้นได้ประตูจากจิมมี่วาร์ดี้นาทีที่ 57 ส่วนทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับได้ 1 ประตูจากเปโดบอโลนาทีที่ 29 จบเกมคู่นี้นะครับเลสเตอร์เสมอทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรก อันดับ 1 นะครับไบรตัน 1 นัด 3 แต้ม 2 อาร์เซนอล 1 นัด 3 แต้ม 3 ลิเวอร์พูล 1 นัด 3 แต้ม 4 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1 นัด 3 แต้ม 5 แอสตันวิลล่า 1 นัด 3 แต้ม 6 เบรนท์ฟอร์ด 1 นัด 3 แต้ม 7 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1 นัด 3 แต้ม 8 นิวคาสเซิล 1 นัด 3 แต้ม 9 บอร์นมัธ 1 นัด 1 แต้ม 10 เลสเตอร์ซิตี้ 1 นัด 1 แต้ม 11 นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ 1 นัด 1 แต้ม 12 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1 นัด 1 แต้ม 13 คริสตัลพาเลซ 1 นัดไม่มีแต้ม 14 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 1 นัดไม่มีแต้ม 15 ฟูแล่ม 1 นัดไม่มีแต้ม 16 เซาท์แฮมป์ตัน 1 นัดไม่มีแต้ม 17 เชลซี 1 นัดไม่มีแต้ม 18 อิปสวิช 1 นัดไม่มีแต้ม 19 วูฟแฮมป์ตัน 1 นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ 20 เอเวอร์ตัน 1 นัดไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เลเช่พ่ายอตาลันตา0-4 และยูเวนตุสชนะโคโม3-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดแรก อันดับ 1 อตาลันตานะครับ1นัด3แต้ม 2 ยูเวนตุส1นัด3แต้ม 3 เวโรนา1นัด3แต้ม 4 ลาซิโอ1นัด3แต้ม 5 เอซีมิลาน1นัด1แต้ม 6 เจนัว1นัด1แต้ม 7 อินเตอร์มิลาน1นัด1แต้ม 8 โตริโน1นัด1แต้ม 9 โบโลญญา1นัด1แต้ม 10 ฟิออเรนติน่า1นัด1แต้ม 11 ปาม่า1นัด1แต้ม 12 อูดิเนเซ่1นัด1แต้ม 13 กายาลี1นัด1แต้ม 14 เอมโปลี1นัด1แต้ม 15 มอนซ่า1นัด1แต้ม 16 โรม่า1นัด1แต้ม 17 เฟเนเซียนะครับ1นัดไม่มีแต้ม 18 โคโม1นัดไม่มีแต้ม 19 นาโปลี1นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ 20 เลเช่1นัดไม่มีแต้ม ผลฟุตบอลเดเบลโบคาวของเยอรมัน โคบานนะครับพ่ายกับด้านวูฟบวกไป0-1 เอเนกีคอสบูธพ่ายเวเดอร์เบเมน1-3 คิกเกอร์ฮอฟเฟนบัคนะครับชนะมาร์กเดนบวก2-1 และไอทักบาชวายพ่ายกับทางด้านไอทักแฟรงก์เฟิร์ต1-4 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เรอัลบายาโดลิดชนะเอสบันยอน1-0 และบียาร์เรอัลเสมอแอตเลติโกมาดริด2-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนลาลิก้าสเปนนัดแรก อันดับ 1 เซลตาบิโก้นะครับ1นัด3แต้ม 2 บาร์เซโลนา1นัด3แต้ม 3 ราโยเบกาโน่ครับ1นัด3แต้ม 4 เรียลบายาโดลิด1นัด3แต้ม 5 บียาร์เรอัล1นัด1แต้ม 6 ลาพามัส1นัด1แต้ม 7 เซบีย่า1นัด1แต้ม 8 แอตเลติโกมาดริด1นัด1แต้ม 9 คิโรนา1นัด1แต้ม 10 เกตาเฟ่1นัด1แต้ม 11 มายองก้า1นัด1แต้ม 12 เลกาเนส1นัด1แต้ม 13 เรอัลเบติส1นัด1แต้ม 14 โอซาซูน่า1นัด1แต้ม 15 เรอัลมาดริด1นัด1แต้ม 16 แอตเลติกบิลเบา1นัด1แต้ม 17 อาราเบส1นัดไม่มีแต้ม 18 เรอัลโซซิดัด1นัดไม่มีแต้ม 19 บาเลเซีย1นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ 20 ครับ เอสบันยอน1นัดไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส มาติเกสพ่ายกับด้านลอริยอง0-1 และเม็ดเสมอบาสเตีย1-1 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เอเดนเซ่ชนะเตเนริเฟ่2-1 โดยทางด้านเอเดนเซ่นั้นได้ 2 ประตูครับจากทางด้านของเซคิโอ ออตูโยนาทีที่ 54 และอเล็กเบนันนาทีที่ 79 ส่วนทางด้านเตเนริเฟ่ได้ 1 ประตูจากทางด้านของไมเคิลเมซ่านาทีที่ 63 จบเกมคู่นี้นะครับ เอเดนเซ่ชนะเตเนริเฟ่2-1 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกโปรตุเกส เอสเตล่าพ่ายฟามาริกัว 0-3 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก อาฮุนชนะเวเล่นะครับ 5-1 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีฮาไทสเปอร์เสมอคาซิมปาซ่า 1-1 ทางด้านของอิสปินสปอร์ตนะครับชนะทางด้านของบอสลุมนะครับไป 4-1 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับเราชาว Channel ของเราด้วยนะครับ modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ